กำลังแตกยอดพี่น้อง แตกยอดออกมาแล้วก็เป็นใบ เป็นดอกบัดนี้นะ เด้ เริ่มเลยเด้ ปลูกไว้นำป่าผักเคลนี่แหละพี่น้อง เด้โกสนนะ โกสนใบลูกศรนะคะ ใบเละๆ ใบมุนๆ ดอก ใบเละๆ ใบมุนๆ ออกดอกแล้วก็ใบร่วง จุ่มกันอยู่พี่น้องเด้ จุ่มกันอยู่เด้อ ออกตลอดดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็ร่วง บางเทื่อก็เอาปุ๋ยเม็ดมาใส่พี่น้อง บางเทื่อก็น้ำซาวข้าว ผสมเศษอาหาร หดไปซื่อๆ นี่แหละ ผสมน้ำเปล่าหดไป ไม่มีอะไรซับซ้อนอะไรหรอก ไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่นะ อินโด อินโดใหญ่แล้วพี่น้อง เบิ่งสังเกตลำมันนะ จากลำน้อยๆ ใบน้อยๆ บาดนี้ใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเด้ เอาลงดินนี่พี่น้อง เอากระถางมาครอบ เอาดินใส่ซื่อๆ นี่นะ รากเขาไม่ได้อยู่บนกระถางนะ รากเขาอยู่ดิน เอากระถางมาครอบแล้วเอาดินลงเฉยๆ แล้วก็รดน้ำซาวข้าว รดน้ำเศษอาหาร ผสมน้ำเปล่า รดออกมาแม่ ออกมา เบิ่ง ออกแล้ววะ ฮะ ออกแล้วแม่ เออ เว้าอีหยังดีแน่บ่ได้ ย่างเข้าไป ม่วนเข้าไป ไปหาเหยียบผัก มุนมี ตีแหลกเบิด แสดงว่าต้นหอมเนี่ย บักหมีนี่เอาหนามาใส่ มันก็เลยง่าหัก ต้นหอมง่าหัก แม่นบ่หมี ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ จ้า แต่ละต้นนี่ก็ออกดอกตลอดเด้อพี่น้อง พาเบิ่งกล้วยไม้ไป พู้นกล้วยไม้ กล้วยไม้และโป๊ยเซียน ที่ว่าอันออกหน่อมาน่ะพี่น้อง ออกดอกอีกแล้วเด้ เนี่ย ที่ว่าออกหน่อมานั่นน่ะ คอยเบิ่งดอกเด้อ มันสิออกว่าซั่น ออกอีหลีเด้พี่น้อง นี่ ออกมาแล้วสามซ้อ กล้วยไม้ป่า แคทกริยา กล้วยไม้ป่าแคทกริยา งามเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า ขอบคุณค่ะ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว